เก้าห่างกันสองปีเอง จำพี่ไม่ได้เหรอ พี่จำเขาได้ไม่ลืมเลยวงเนี้ยพอเขาออกอัลบั้มมาเทปพี่ขายไม่ออกเลย มันมันต้องจำอ่ะ โอเคจบแล้วรู้จักแล้วนะโอเค ดีใจมากจะสัมภาษณ์พี่ไหมฮะหรือให้พี่พูดไปเรื่อยๆครับผม
พี่ปุ๊ครับ ขอเป็นตัวแทนทุกคนนะครับ
ครับ
ขอบคุณคุณแม่มากครับ
ว่าว่าแล้วโดนแน่ๆเลยโอเคโอเคลูกจ๋าโอเคขอบคุณมาก
ในวงการเพลงไทยเนี่ย พี่ปุ๊อัญชลีหนึ่งเดียวคนนี้ คือตัวแม่ เห็นด้วยไหม ใช่ตัวแม่ไหม ใช่ส่งเสียงให้พี่ปุ๊หน่อย
ขอบคุณครับ
พี่ปุ๊พี่ครับอันนี้คือการันตีเลยนะว่าพี่คือตัวแม่จริงๆนะ
ตัวแม่เธอพูดสี่ทีแล้วนะพอทีแล้วเนาะโอเค